คิดง่าย รวยง่าย บน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ชุดที่ 1 โดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย แจกสูตรฟรีนะครับ ให้กับทุกคน ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม แล้วก็ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาเจอทุกคนนะครับ เอาไว้คิดเองทำเอง นักเลงพอ หรือคิดเองแล้ว ได้ชุดแล้วแต่ยังไม่แน่ใจ อยากจะ ชนกับของอาจารย์ เทียบดูว่า เด่นตรงกันหรือไม่ จะได้ซ้ำหนักๆ นะครับเอามาดูวิธีการทำกันนะครับ ดูวิธีการทำและดูสถิติ การจับคู่ เมื่อกี้อาจารย์ทำไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าไอ้สโตเรจบันทึกหน้าจอมันไม่พอตัด ตอนใกล้จบพอดีครับเสียเวลาเลย เอาละมาเริ่มกันใหม่ครับ10บนนี่คือหน่วยบน งวดที่1ครับเด่น7กับ0หลัก10หลักหน่วย3กับ9จับคู่73 79 03 09ออก03ถูกต้องนะครับ งวดที่2ก็หลัก10 9กับ2หลักหน่วย6กับ2จับคู่96 92 26 22หวยออก26ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนี่26งวดที่3หลัก10 8กับ1หลักหน่วย5กับ1จับคู่85 81 1511หวยออก81ถูกต้องครับ วันที่4 6กับ9หลัก10หลักหน่วย8กับ4จับคู่68 64 98 94หวยออก98นะครับ มี98วันที่5หลัก10 8กับ1จับ หลักหน่วย0กับ6 80 86 10 16หวยออก16นะครับ มี16วันที่6หลัก10 9กับ2หลักหน่วย0กับ6จับคู่ได้90 96 20 26หวยออก90ถูกต้องครับ วันที่7หลัก10 9กับ2หลักหน่วย3กับ9จับคู่93 99 23 29หวยออก593ครับมี93มี93วันที่8หลัก10 0กับ3หลักหน่วย8กับ4จับคู่08 04 38 34หวยออก04ถูกต้องครับ วันที่9หลัก10 0กับ3หลักหน่วย7กับ3จับคู่07 03 37 33หวยออก03ถูกต้อง งวดที่16กรกฎาคม67งวดที่10นะ หลัก10ที่จัดมาให้3กับ6หลักหน่วย1กับ7ไม่รู้จะเดินต่อไหมครับอาจารย์ก็เอาตาม สูตรที่มันเดิน ถ้าใครจะดูแล้วก็จับหลักใหม่มาจับคู่ใหม่ก็ได้ นะครับ วิธีทำอาจารย์ก็ทำให้แล้วด้วย ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูวิธีการทำ ทุกคนคงข้องใจว่า ในห้อง VIP รายปีนะครับอาจารย์ ให้6ตัวรางวัลที่1เลย รายปีนี่ มีหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน อันนี้รวยด่วนแต้ม10หน่วยบนงวดที่แล้วได้3กับ9นะครับ ออก03 3แต้มนะครับถูกต้อง นี่รวยตุ้มเทแต้มล่าง7แต้มนะงวดที่แล้ว7แต้มนี่ครับออก8 9 นี่ก็10หน่วยบน มี3มี0 0 3 3 0จับ นี่คือหลักแสนรางวัลที่1ครับ อาจารย์ให้4กับ2นะหวยออก4 3 4 5 0 3ถูกต้องครับหลักแสน หลักหมื่นรางวัลที่1นี่ตัวเดียวเลย ดิ่งลงมานี่ เห็นไหมครับ อาจารย์ให้ตัวเดียว3เลยไม่มีรองนะ วันนี้จะเป็นตัวไหน รางวัลที่1อยู่ในมือของคุณนะครับ เดี๋ยวนี้ซื้อออนไลน์ได้แล้ว ที่ แอป ของรัฐบาลนะครับ ออก4 3 4 5 0 3กับ3หลักหมื่นถูกต้อง นี่หลักพันนะครับอาจารย์ให้8รอง4ออก4 3 4มา4ถูกต้องครับ นี่ล่างก็ได้8ออก8 9ล่างได้8นี่มหัศจรรย์10บนนี่ตามดูครับเข้าดี เวลามี30ออก03โอเคนะครับ มีทีเด็ดนะครับรางวัลที่1คือหัวใจหลัก ที่อาจารย์จะพาทุกคนไปพิชิตรางวัลที่1ครับ ถูกเลขท้ายถูกเลขจิ๊บจิ๊บ จะพาไปถูกรางวัลที่1ครับได้เป็น6 ล้าน12 ล้านประมาณโน่นนะครับ กินกันตลอดชีวิต เอามาดูวิธีการทำ สมัครรายปีเขาแอดไลน์ตรงนี้มานะครับ เศรษฐีพันล้าน111ครับ รายปี นี่วิธีการทำสูตรที่1กลุ่มที่1ชุดที่1นะครับนี่คือหลัก10นี่คือหลักหน่วยเมื่อกี้ ที่บอกไปแล้วนะ ให้เอารางวัลที่1มาวางครับ เลขท้าย2ตัว3ตัวหน้าครั้ง1 3ตัวหน้าครั้ง2เลขท้าย3ตัว ครั้ง1ครั้ง2แล้วก็บวกครับ วิธีทำนะครับใช้ หลักพันนะ ใช้หลักพันบวกหน่วยครั้งที่1หน่วยครั้ง2ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3แล้วเท่าไหร่ก็วางตรงนี้แล้วก็บวกโค้ด3ได้3บวก3มาบวก3ได้6ประมาณนี้ครับ พันบวกหน่วยครั้ง1 4บวก9เป็น3หน่วยครั้ง2 3บวก5เป็น8 และร้อยครั้งที่3 2ครั้ง8บวก7เป็น5 5บวก7เป็น2แล้วมาบวกหน่วยครั้งที่3 2บวก8ก็เป็น0นะครับเอาตัวหลังเป็น10นะเอา0ได้โค้ด0ได้เลขคงที่0มาบวกโค้ด3ได้3และ3เดินต่อบวก3นะครับได้6หลัก10ได้3กับ6ได้แล้วนะครับ ส่วนหลักหน่วย ใช้ร้อยบวกร้อยครั้งที่1 60ครั้งที่1บวกร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3 2ครั้ง10ครั้งที่4แล้วมาหน่วยครั้งที่4นะครับ บวกร้อย ใช้ร้อยนะครับร้อยบวกร้อยครั้งที่1 5บวก8เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก7เป็น3 3บวก7เป็น0 0บวก4เป็น4 4บวก7ได้11นะครับเอา1ตัวหลังนะ มาวางตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะ เพื่อที่จะบวกโค้ดของมันคือ0กับ6นะสูตรนี้1บวก0ได้1 1บวก6ได้7ทุกครั้งบวกแบบนี้นะครับ งวดนี้จะเข้าต่อหรือไม่ วัดดวงกันนะครับ นี่แหละครับ ดูเข้าใจนะครับ นี่ก็คือคิดง่ายรวยง่ายบน จุดที่1นะครับ จุดที่1เมื่อกี้เราบวก ให้ดู ออกมาแบบนี้นะครับหลักสิบสถิตินะเมื่อกี้นะ นี่สถิติหลักหน่วย วิธีการทำก็เมื่อกี้ นี่ครับ10คือ3กับ6หน่วยคือ1กับ7 3 1 3 7 6 1 6 7จะมาหรือไม่ ไม่มีใครรู้ครับอาจารย์เอามาให้ดู เก็บสูตรไว้ เอาไว้ใช้โอกาสต่อไปนะครับจำไว้นะครับถ้าทำแล้วคิดออกมาแล้ว ถ้าอยากจะดูความมั่นใจ ก็เสียค่าเทอมครับ เสียค่าหน่วยกิตกับอาจารย์ ค่าครูค่าวิชาเทียบเคียง อะไรก็ว่ากันไปครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะ ให้กดติดตามไว้ครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ อาจารย์แอ๊ดคารามาย ชื่อ แอ๊ดคารามายvariety ครับช่องของอาจารย์ นี่คือ LINE ID สมัครรายปีกันเข้ามาครับ รายเดือนก็อยู่ ใต้คลิปวิดีโอนะครับรายเดือนนะ พูดมากไม่ได้ครับเดี๋ยวผิดกฎอีก ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์